สวัสดีครับผมอาจารย์ชูความรู้มีแบ่งปัน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำการ Backup ตัว Express บน cloud กันนะครับ โดย step แรกนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรมเพื่อจะลิงก์เข้ากับตัว Express บน cloud ก่อนนะครับ เมื่อเราเข้าที่ตัว cloud ของตัว Express เรียบร้อยนะครับ ให้เราล็อกอินเข้าสู่ User ของผู้ดูแลระบบนะครับ นะเมื่อล็อกอินได้เรียบร้อยนะครับ ให้เราเข้าที่ฐานข้อมูลของบัญชีที่เราต้องการเข้านะครับ นะเมื่อเราเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ให้เราไปที่เมนูตัวอื่นๆนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวจัดการแฟ้มข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อที่หนึ่งคือสำรองข้อมูลครับนั้นข้อมูลที่เราจะสำรองก็คือฐานข้อมูลที่เรากำลังเปิดอยู่ณขณะนี้นะครับ นั้นสถานที่เก็บปลายทางนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนมาว่าเราจะเก็บไปที่ไหนนะครับ นั้นเนี่ยให้เรากดมาที่สามจุดนะครับ พอกดที่สามจุดเรียบร้อยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัว ไดรฟ์ C on เครื่องของเรานะครับ ตอนนี้เครื่องผมก็คือชื่อว่า admin ขีด เอ็น เอส เอส นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีไดรฟ์ C มีไดรฟ์ G แล้วก็มีไดรฟ์ D นะครับ ตอนนี้เนี่ยจะทำการ Backup ไปที่ไดรฟ์ D นะครับ ก็คือไปที่ไดรฟ์ D ตัวนี้นะครับนะซึ่งไดรฟ์ D ตัวนี้คือไดรฟ์ D ที่อยู่ในเครื่องของเราเองนะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Backup Customer นะครับ ตัวนี้นะแล้วก็ไปในโฟลเดอร์ที่เรากำหนดไว้ว่าเราจะทำการ Backup ข้อมูลนะครับตัวนี้คือมีการทำไว้ก่อนหน้านี้คือมีการสร้างชื่อว่า Express Backup อยู่นะครับ นั้นเราก็กดเข้าไปข้างในนะครับในเวลาสังเกตนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือชื่อตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็มาที่ไดรฟ์ D มาที่ตัวโฟลเดอร์ชื่อว่า Backup Customer นะ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ย่อยตัวนี้นะ แล้วก็มีโฟลเดอร์ย่อยอีกครั้งหนึ่งชื่อว่า Express Backup นะครับ ให้เรากดโอเคนะ ก็จะได้ตามนี้ออกมาที่เราตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ ส่วนการตั้งชื่อโปรแกรมเนี่ย ตัวโปรแกรมทำการตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะ โดยกำหนดเป็นปี เดือนแล้วก็วัน แล้วก็เวลาแล้วก็นาทีให้นะแล้วก็ชื่อตัวฐานข้อมูลตามด้วยจุดห้านะครับตัวนี้นะตัวนี้คือโปรแกรมเขาตั้งชื่อให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับนั้นเราก็กดเริ่มสำรองข้อมูลนะครับนะในการสำรองข้อมูลตัวนี้เนี่ยตัวโปรแกรมจะมีการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับตัวนี้นั้นเราก็กดตกลงนะเพื่อทำการสำรองข้อมูลนะครับนั้นในการสำรองข้อมูลตัวนี้เนี่ยจะต้องสำรองในขณะที่ไม่มีการใช้งานของใครทั้งสิ้นนะครับนั่นจะต้องมีการล็อกอินอยู่แค่เครื่องเดียวเท่านั้นโอเคอ่าตอนนี้คือ backup เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะนั้นเราก็ออกจากตัวโปรแกรมได้เลยนะนั้นเรากลับมาที่ตัวเครื่องของเรานะครับในตัวเครื่องเนี่ยให้เข้าที่ตัว This Computer หรือ My Computer นะครับอ่าแล้วเข้าที่ไดรฟ์ D ของเราเมื่อสักครู่นี้ที่เรากำหนดค่าไว้นะ Backup Customer นะแล้วก็ชื่อโฟลเดอร์ที่เราเข้า Backup เมื่อกี้นี้ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์คำว่า Express Backup นะครับนั้นวันนี้เนี่ยก็คือวันที่สองเดือนสามนะเวลาสามทุ่มห้าสิบหกนาทีก็คือไฟล์ตัวนี้ที่เรา Backup เมื่อสักครู่นี้นะครับเห็นไหมครับการ Backup ง่ายนิดเดียวนะครับอย่าลืมนะครับการทำงานจะต้องมีการ backup ทุกวันนะครับถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ยเราสามารถกู้คืนระบบได้เร็วที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดเรามักง่ายเราไม่มีการ backup นะครับในการกู้คืนระบบเนี่ยจะค่อนข้างจะยากนั้นอาจจะต้องคีย์ใหม่ตั้งแต่ต้นปียันถึงปัจจุบันเลยนะครับเพราะประสบการณ์ที่ผมเคยผ่านมาก็คือพนักงานจะต้องทำการคีย์ข้อมูลย้อนหลังทั้งหมดนะครับถ้าเอกสารอยู่ครบก็สามารถคีย์ได้ถ้าเอกสารไม่ครบอันนี้ลำบากนะเรื่องเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับฝากไว้นะครับนี่คือการ backup ของตัว Express on Cloud นะครับง่ายนะครับสวัสดีครับ